ถ้าคลิปฟังมาทั้งแสงนี้มาทั้งแสง ใช่คลิปเออตรงนี้เป็นรอยบุบนะรอยบุบ แล้วก็ตรงนี้เป็นรอยทะลุ รอยทะลุนะ เอ่อ ก็ไม่มีอะไรแกะเลย
อันนี้มันก็เหมือนรอยฉีกแล้วอ่ะ
นี่รอยบุบ มันเป็นรอยย่น
อันนี้มันก็เหมือนรอยที่มันฉีกแล้วอ่ะ
แต่หวังว่าคงจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะที่จะคืน
นับตังอย่าบังกล้อง
อ๋อ โฟมหนาอยู่นะเช็คเช็ค มี
นับตังระวังมีด
มีรอยโฟมแตกเหมือนรอยกระแทกแบบแรงเลย โอเค รอยโฟมแตก นะครับ โอเค แล้วก็ เอาเครื่องออกมาตั้ง
หนึ่งนาทีแล้ว
มันมีอะไรด้วย
กลาง
สี
ไม่เป็นไรถ่ายได้นี่ เห็นไหมรอยโฟมแตกนิดหน่อย
มันก็มีอะไรด้วยอ่ะ
มีสี สีครบไหมลูกดูดิ
สีครบสิอันนี้ด้วย
หนึ่ง สองสามสี่สี่ครบ มีปลั๊ก มีใบนี้ โอเค อันนี้จะมาเช็คข้างในเครื่อง ว่า มันมีอะไรพังไหม
อันปักใหญ่อ่ะ
ในเครื่องนะ ว่ามันมีรอยโยนกระแทกไงเราก็ต้องเช็คละเอียดนิดนึง
มันก็เหมือนนั่งชอบอ่ะ
นับตังวิบอกว่าอย่าบังกล้อง
อืม ตอนนี้ยัง สำรวจก่อน กระจกแตกไหม
ตำรวจ
ไม่แตก
แล้วเราต้องเอาอย่างนี้
ตาอย่าเพิ่งจับลูกอย่าเพิ่งจับ
พัดเทปเดี๋ยว
ถอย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  ถอยนะตังถอยป้ากำลังดูอยู่ลูก ขวา แตกไหมไม่แตก อืม ปึ๊บ
Coconut tree Coconut
โอเค
tree Coconut tree Coconut tree
โอเค
Coconut tree Coconut tree
ปิด
Coconut tree.